เทคนิคนิดนึงนะครับ เวลาเราหมุนมาทางเลขน้อยเนี่ยสังเกตว่ามันจะแน่นนะครับ มันจะหมุนยากให้เราเอาอีกมือนึงกด คันตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นคันสำหรับเย็บถอยหลังนะครับ ให้เรากดลงไปด้วยนะครับ แล้วมันจะหมุนง่ายขึ้นนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้านจักรรุ่งเรืองก็จะมาแนะนำพื้นฐานการใช้งานจักรอุตสาหกรรมแบบฐานเรียบเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าจักรอุตสาหกรรมชนิดนี้เป็นจักรที่ใช้กันมากที่สุดนะครับ ตัวที่เอามาแนะนำก็จะเป็นรุ่นพื้นฐานเลยนะครับ คือเป็นจักรอุตสาหกรรมเข็มเดี่ยวฐานเรียบนะครับ มอเตอร์แบบใช้สายพาน แล้วก็เป็นมอเตอร์คลัตช์ ตัวนี้ไม่สามารถปรับความเร็วได้นะครับ คลิปนี้ก็จะแนะนำสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยใช้จักรมาก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะแนะนำตั้งแต่ส่วนประกอบพื้นฐานเลยนะครับ ตัวนี้นะครับคือหัวจักรนะครับ ด้านข้างตัวนี้จะมีวงล้อเรียกว่าวงล้อสายพานนะครับ บางคนก็เรียกว่าพูเล่นะครับ ถ้าเราหมุนตัวนี้เราก็สามารถหมุนเข็มให้เลื่อนขึ้นลงได้นะครับ ตัวนี้ ตรงนี้เป็นฝาครอบนะครับ ไม่ให้มือเราเข้าไปโดนสายพานเฉยๆนะครับ ส่วนมากถ้าจักรที่ใช้ไปนานๆก็มักจะถอดออกกันนะครับ ด้านข้างนี้เป็นชุดกอกระสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปวิธีการกอกระสวยแยกต่างหากให้นะครับ ถัดมาด้านบนตรงนี้เป็นตาแมวเอาไว้ดูน้ำมันเวลาเราเหยียบจักรเร็วๆเนี่ยน้ำมันมันก็จะวิ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เราเห็นนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มหมุนสำหรับปรับถี่ห่างนะครับ ถ้าเราเข้ามาดูใกล้ๆจะเห็นมีตัวเลข0ถึง5นะครับ บางรุ่นอาจจะเป็น0ถึง7ตัวนี้ถ้าเราหมุนมาทางเลขมากนะครับฝีเข็มก็จะห่างนะครับ ดูตัวเลขให้ตรงกับตำแหน่งจุด mark นะครับ ถ้าเราหมุนมาทางเลขน้อยฝีเข็มก็จะถี่นะครับ มีเทคนิคนิดนึงนะครับ เวลาเราหมุนมาทางเลขน้อยเนี่ยสังเกตว่ามันจะแน่นนะครับ มันจะหมุนยากให้เราเอาอีกมือนึงกด คันตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นคันสำหรับเย็บถอยหลังนะครับ ให้เรากดลงไปด้วยนะครับ แล้วมันจะหมุนง่ายขึ้นนะครับ แต่เวลาเราหมุนมาทางเลขมาก เราหมุนได้เลยนะครับ ตัวนี้ ด้านล่างตัวนี้ก็ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เป็นคันสำหรับเย็บถอยหลังนะครับ เวลาใช้งานเราต้องกดให้สุดนะครับ แล้วค่อยเย็บจักรก็จะวิ่งถอยหลังนะครับ อย่ากดครึ่งๆกลางๆนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูตรงด้านบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเสาผ่านด้ายนะครับ ตรงนี้ก็มีชุดผ่านด้ายอีกชุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีวิธีการร้อยด้ายบอกให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อจักรของที่ร้านไปก็จะมีรูปการร้อยด้ายให้อยู่แล้วนะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าชุดปรับด้ายนะครับ ตรงชุดปรับด้ายก็จะมีปุ่มสำหรับหมุนนะครับ มีสปริงนะครับ ข้างในจะมีจานอยู่2ใบ ตัวนี้เราเรียกว่าฉิ่งนะครับ ฉิ่งตัวนี้มีหน้าที่สำหรับหนีบด้ายให้มันแน่นตลอดเวลานะครับ ส่วนมากแล้วเวลามีปัญหาเรื่องร้อยด้ายผิดเนี่ยก็มักจะร้อยผิดตรงแถวๆนี้นะครับ อาจจะร้อยไม่ได้เข้าไปในระหว่างฉิ่งนี้นะครับทำให้ด้ายมันไม่ตึงนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้จะเป็นคันกระตุกด้ายนะครับ เราก็ต้องร้อยด้ายผ่านตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็มีชุดผ่านด้ายอีกตัวหนึ่งนะครับ เรื่องการร้อยด้ายเราไม่ต้องกังวลนะครับ เราร้อยด้ายให้ถูกต้องนะครับ ตามคลิปหรือว่าตามคู่มือของจักรแต่ละตัวนะครับ ตรงนี้ เป็นตัวปรับแรงกดตีนผีนะครับหรือว่าเราเรียกเกลียวกดตีนผี ด้านในมันจะมีสปริงอยู่นะครับถ้าเราหมุนเข้าหมุนตามเข็มนาฬิกาตีนผีจะกดหนักขึ้นนะครับแต่ถ้าเราคลายออกเนี่ยตีนผีก็จะกดเบาลงนะครับวิธีการปรับคือเราต้องคลายตัวล็อกตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วเราก็หมุนเข้าหรือหมุนออกตามงานของเรานะครับตามความเหมาะสม ปกติแล้วก็คือตั้งไว้ตรงกลางก่อนนะครับตัวนี้ ถัดมาดูด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลอกเสาเข็มนะครับ เราก็จะต้องร้อยด้ายผ่านตรงนี้ด้วยนะครับเล็กๆแล้วก็ตรงนี้ก็คือเข็มนะครับ ตรงนี้เป็นเสาตีนผี แล้วก็ตัวนี้เรียกว่าตีนผีนะครับ ตีนผีสำหรับจักรอุตสาหกรรมก็จะมีหลายแบบนะครับปกติแล้วที่ติดมากับจักรก็จะเป็นตีนผีเรียบธรรมดาแบบนี้นะครับ ด้านล่างของตีนผีตัวนี้นะครับตัวนี้เรียกแป้นจานนะครับ ส่วนข้างๆนี้เรียกแป้นเลื่อนนะครับแป้นเลื่อนก็เอาไว้สำหรับเราสามารถเลื่อนออกมาได้นะครับ บางทีเวลาเราจะทำความสะอาดหรือว่าเวลาจะถอดชิ้นส่วนข้างในเราก็ต้องเลื่อนออกมานะครับ ส่วนแป้นจานตัวนี้ก็สามารถถอดได้โดยใช้น็อต2ตัวนี้นะครับขันน็อต2ตัว ด้านใต้ของตีนผีนะครับ ตรงนี้เรียกว่าฟันนะครับ ฟันตัวนี้ก็จะมีหลายแบบนะครับแล้วก็หลายความหยาบ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงานของเรานะครับ ทั้งฟันแล้วก็แป้นจานตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับให้เหมาะสมกับงานแล้วก็ให้เหมาะสมกับเบอร์เข็มของเรา ตัวนี้เป็นฐานสำหรับเอาไว้ยึดอุปกรณ์เสริมเช่นยึดพวกซองกุ้นหรือว่าซองพับริมนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ จะมีคันโยกตัวนี้เอาไว้สำหรับยกตีนผีค้างนะครับเวลาเราโยกคันโยกตัวนี้ตีนผีก็จะยกค้างนะครับ ตัวนี้จะเหมือนที่อยู่ในจักรเล็กทั่วๆไปนะครับแต่สำหรับจักรอุตสาหกรรมแล้วปกติคันโยกตัวนี้เราก็จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับเราจะใช้ในกรณีที่เราอาจจะกอกระสวยนะครับหรือว่าจะยกขึ้นเพื่อเปลี่ยนตีนผีหรือว่าจะถอดชิ้นส่วนด้านล่างนะครับเราถึงจะมาใช้ตรงนี้ปกติแล้วจากอุตสาหกรรมเวลาจะยกตีนผีเราจะใช้ชุดดันเข่านะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับข้างใต้จักรจะมี ชุดดันเข่าชุดนี้นะครับ เราดันไปทางขวาตีนผีก็จะยกขึ้นนะครับเราปล่อยตีนผีก็จะตกลงมา ปกติเวลาเรานั่งเหยียบจักรเราก็จะใช้ชุดนี้นะครับคือใช้หัวเข่าดันไปเพื่อยกตีนผีนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นชุดมอเตอร์นะครับตัวนี้ใช้เป็นมอเตอร์คลัตช์แบบมีสายพานธรรมดานะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ลูกใหญ่ๆแบบนี้ บางเครื่องอาจจะใช้เป็นมอเตอร์ servo ประหยัดไฟก็จะลูกเล็กลงนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นแป้นสำหรับเหยียบจักรเพื่อให้จักรทำงานนะครับเราก็จะเอาเท้าเหยียบตรงนี้นะครับ แป้นเหยียบตรงนี้เราสามารถเหยียบเดินหน้านะครับตรงนี้ก็คือเหยียบจักรให้เดินหน้าแล้วก็ใช้ส้นเท้าเหยียบเพื่อหยุดจักรนะครับจะเป็นการเบรกนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับเปิดปิดจักรนะครับ ปุ่มนี้ปุ่มปิด ปุ่มสีเขียวคือปุ่มเปิดนะครับ มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเปิดจักรครั้งแรกนะครับคือเปิดมอเตอร์ครั้งแรกเนี่ยเราควรจะเหยียบเบรกไว้นะครับ ก็คือเหยียบส้นเท้าไว้แล้วค่อยเปิดมอเตอร์นะครับ แล้วก็รอสักพักนะครับ 15-20 วินาทีให้มอเตอร์ทำงานเต็มที่นะครับแล้วค่อยเริ่มเหยียบจักร ถ้าเราเปิดจักรปุ๊บแล้วเราเหยียบจักรทันทีเนี่ยมอเตอร์จะเสียไวนะครับ หัวจักรตัวนี้เราสามารถหงายหัวจักรขึ้นมาได้นะครับ โดยการดันไปข้างหลังไม่ต้องยกขึ้นนะครับ ดันไปข้างหลังนะครับ ด้านหลังจะมีเสาสำหรับค้ำหัวจักรอยู่นะครับ เราดันไปออกแรงดันนะครับ แล้วก็ปล่อยลงไป ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเรียกว่าอ่างน้ำมันนะครับ ตรงนี้จะมีร่มสำหรับยกตีนผี ปกติจักรเวลาเราซื้อมานะครับ ตอนเราประกอบเราก็ต้องเอาตัวนี้ใส่ลงไปในรูนี้นะครับ ร่มตัวนี้ทำสองหน้าที่ก็คือเวลาเราดันเข่าเพื่อยกตีนผีเนี่ยร่มตัวนี้จะยกขึ้นนะครับ เพื่อดันให้ชุดตีนผียกขึ้น อีกหน้าที่หนึ่งก็คือป้องกันไม่ให้น้ำมันมันไหลลงไปข้างล่างนะครับ เวลาเราซื้อจักรมาครั้งแรกตรงนี้เราจะต้องเติมน้ำมันลงไปนะครับ แล้วก็ดูให้มันอยู่ระหว่างขีด low กับขีด high ตรงนี้นะครับ จะมีขีดจุด2ขีด ถ้ามันพร่องต่ำไปกว่าขีด low เราก็ต้องเติมนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ระหว่างขีด low กับขีด high ก็ยังไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ เราหงายหัวจักรขึ้นมาดูครับ ก็จะให้ดูด้านข้างด้วยเลยนะครับ ด้านข้างตรงนี้ ขอบนอกตรงนี้เรียกว่าโรตารี่นะครับ หรือว่าบางคนก็เรียก hook นะครับ ด้านในโรตารี่ก็จะมีกระโหลกอยู่นะครับ เราสามารถถอดออกมาได้นะครับ ก็คือดึงตรงนี้เขาเรียกปีกนะครับ เป็นสปริง ง้างปีกตรงนี้ขึ้นแล้วเราก็จะสามารถดึงกระโหลกออกมาได้นะครับ ข้างในกระโหลกก็จะเป็นกระสวยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรื่องวิธีการกรอกระสวยเราก็จะมีคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราสามารถถอดออกมาได้นะครับ วิธีการเอากระสวยใส่ลงไปในกระโหลกนะครับ สังเกตนะครับ จับกระหางด้ายให้อยู่ในทิศทางนี้นะครับ ก็คือทิศทางที่มันหมุนตามเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ สังเกตที่กระโหลกนะครับ ที่กระโหลกจะมีร่องนะครับ เอาด้ายเนี่ยใส่ไปในร่องตรงนี้นะครับ อาจจะเห็นไม่ชัด ในคู่มือก็จะมีบอกนะครับ ตรงนี้ใส่เข้าไปในร่อง แล้วก็ดึงผ่านร่องสปริงตัวนี้นะครับ แค่นี้นะครับ ส่วนวิธีการเอากระโหลกใส่ไปในจักรนะครับ ก็เราเอามือหนึ่ง ง้างสปริงไว้นะครับ ง้างไว้เพื่อ ให้กระโหลกมันล็อกกระสวยไว้นะครับ กระสวยจะไม่ร่วงนะครับ แล้วเราก็ใส่ลงไปในแกนโรตารี่ตัวนี้นะครับ สังเกตตำแหน่งที่ถูกต้องก็คือ แนวปีก ของกระโหลกนะครับ มันจะอยู่ทิศทางแนวนอนก็คือทิศทางเดียวกับฐานจักรนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีร่องอยู่ร่องหนึ่งนะครับ ก็คือจะต้องตรงกับแนวปีกพอดี ถ้าเราใส่ตรงเนี่ยเรากดเข้าไปมันก็จะดังแป๊กแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราใส่ไม่ตรงเนี่ยมันจะไม่เข้าล็อกนะครับมันก็จะลอยแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้แล้วเราเย็บเนี่ยเข็มหักนะครับหรือบางทีกะโหลกก็อาจจะเสียหายนะครับให้เราใส่ให้ตรงให้ดังแป๊กทุกครั้งนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองเริ่มเย็บดูนะครับหลังจากที่เราใส่กะโหลกไปเมื่อกี้นะครับ ก็ให้เรายกตีนผีขึ้นมานะครับจะยกข้างหลังตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะยกโดยการใช้ดันเข่าก็ได้แล้วก็เราหมุนวงล้อเข้าหาตัวนะครับให้เข็ม วิ่งลงไปเพื่อจะไปเกี่ยวด้ายล่างขึ้นมานะครับ นะครับมือซ้ายเราก็ดึงด้ายบนไว้ด้ายบนเส้นสีส้มนี่นะครับ อันนี้ด้ายล่างขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วเราก็เกี่ยวมันไปนะครับแล้วก็พยายามดึงหางด้ายไปไว้ด้านหลังนะครับ เวลาเราเริ่มเย็บเนี่ยงานมันจะได้ จะได้ไม่วิ่งกลับมาพันกับชิ้นงานนะครับ จากนั้นเราก็เปิดจักรนะครับเหยียบเบรกไว้กดสวิตช์ on นะครับแล้วก็รอสักพักหนึ่งให้จักรทำงานปกติก่อนนะครับให้มอเตอร์ทำงานเต็มที่ก่อนแล้วเราก็เหยียบนะครับ อันนี้เอาตีนผีลงนะครับ งั้นเราก็เอางานเข้านะครับยกตีนผีขึ้นโดยการดันเข่านะครับปล่อยงานเข้าไปนะครับ ถ้าคนเย็บไม่คล่องหรือว่างานเราเป็นงานละเอียดเนี่ยเราอาจจะเอามือหมุนวงล้อ เพื่อให้เข็มมันปักลงก่อนนะครับ จากที่เป็นมอเตอร์คลัตช์ถ้าเราหมุนวงล้อแล้วมันแน่นหรือว่ามันแข็งเนี่ยแสดงว่ามันเบรกอยู่นะครับเราอาจจะต้องเหยียบ จักรลงไปนิดนึงแต่ไม่ต้องเหยียบจนถึงขนาดจักรเดินนะครับเหยียบลงไปแค่นิดเดียวเพื่อให้เบรกมันปล่อยนะครับแล้วมันก็จะหมุนวงล้อได้นะครับ แต่แล้วเราก็เริ่มเย็บได้เลยครับ นี่ครับ นะครับ เวลาเราจะเอางานออกนะครับ เข็มตอนนี้มันปักคาอยู่นะครับให้เราหมุนวงล้อหมุนเข้าหาตัวนะครับเพื่อให้เข็มขึ้นอยู่ที่ตำแหน่งสูงสุดนะครับ แล้วเราก็ดันเข่ายกตีนผีขึ้น แล้วก็ดึงชิ้นงานออกทางด้านหลังนะครับ เราก็ตัดด้ายออกแบบนี้นะครับก็ดึงหางด้ายไปไว้ด้านหลังแบบนี้นะครับ ที่เราต้องเอาเข็มขึ้นอยู่ในตำแหน่งสูงสุดก็เพราะว่ามันจะเป็นตำแหน่งที่เราดึงด้ายออกได้ง่ายที่สุดนะครับถ้าเป็นตำแหน่งอื่นเนี่ยบางทีด้ายจะดึงแล้วติดนะครับอาจจะดึงไม่ค่อยออกนะครับตรงนี้ก็เป็นคำแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์คลัตช์นะครับมันก็จะไม่สามารถปรับความเร็วได้เราอาจจะต้องใช้การเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยเอานะครับถ้าเราต้องการให้มันช้าแต่ถ้าท่านใดที่เย็บไม่คล่องส่วนมากทางร้านก็จะแนะนำให้ใส่เป็นมอเตอร์ประหยัดไฟหรือว่ามอเตอร์ Direct Drive นะครับเพราะว่าพวกนั้นจะสามารถปรับความเร็วได้นะครับเราสามารถเหยียบเบาเหยียบหนักได้เลยนะครับ กรณีที่เราต้องการเย็บถอยหลังหรือว่าเย็บย้ำนะครับปกติเราบางงานเราจะมีการเย็บย้ำหัวย้ำท้ายนะครับก็เราก็เหยียบจากปกติก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เหยียบเราก็กดคันย้ำให้สุด เสร็จแล้วนะครับเราก็เอามือขวาเนี่ยกดคันย้ำลงให้สุดนะครับแล้วก็เหยียบจักรก็จะวิ่งถอยหลังนะครับแล้วเราก็ปล่อย เสร็จแล้วเราก็เย็บตามปกตินะครับ พอจบงานก็เหมือนกันนะครับเราเอามือขวากดคันย้ำไว้นะครับแล้วก็เหยียบจักรให้วิ่งถอยหลังนะครับแล้วก็ปล่อย ตรงนี้ถ้าเป็นคนหัดเย็บเนี่ยก็จะยากนิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่ทางร้านถึงแนะนำให้ใช้เป็นมอเตอร์ประหยัดไฟเพราะว่ามันจะปรับช้าเร็วได้เราจะง่ายขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเย็บย้ำวันนี้ทางร้านก็ขอจบการแนะนำพื้นฐานการใช้งานจักรอุตสาหกรรมฐานเรียบแต่เพียงเท่านี้นะครับตัวนี้สามารถใช้กับจักรอุตสาหกรรมได้หลายๆรุ่นนะครับหน้าตาอาจจะแตกต่างกันแต่ว่าพื้นฐานก็จะเหมือนกันนะครับ หากลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ตามช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับขอบคุณครับ